เย็นนี้มาปั่นจักรยานออกกำลังกายกันกับปินชาค่ะ วันนี้พี่ปินจะรีวิวจักรยาน3คันรวดเลยนะน้องๆ อันนี้เป็น ขาไถคันใหญ่นะ เหมาะสำหรับเด็กอายุประมาณ ปีครึ่งถึง2ปีนะ เพราะว่าอันนี้ต้องเป็นจักรยานของเด็กโตแล้วนะคะ น้องปินมาปั่นจักรยานคัน ขาไถคันจิ๋วให้น้องๆดูหน่อยสิลูก แล้วก็คันนี้เป็นจักรยานขาไถคันจิ๋ว คุณย่ามาเหรอคะไหนดูซิอ๋อคุณย่ากับคุณปู่เพิ่งมาลูก ส่วนคันนี้เป็นจักรยานของเด็กโต ที่สุดเพราะว่าอันนี้มีขาปั่นแล้วเรียบร้อย น้องปินจะขี่คันไหนให้ดูก่อนตอนนี้ลูก อ๋อขี่คันขาไถคันสีแดงก่อนเหรอคะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหทำไมเก่งขนาดนั้นนะฮะ ทำไมปั่นเร็วขนาดนั้นนะโอ้โห เก่งมากเอาปั่นมาขี่ขาไถคันเล็กให้ดูหน่อย ไม่ไปหรอกอุดอิดนะลูก เล่นขาไถหน้าบ้านเราดีกว่าเนาะ โอเคไหม เรามารีวิวรถขาไถ คันเล็กกับคันใหญ่แล้วก็จักรยานถีบ3ล้อของน้องปินให้เพื่อนๆดูก่อน ระวังชนนะ โอ้โหรถคันนี้ซิ่งที่สุด ทำไมรถคันนี้ซิ่งจังอะคะ ทำไมรถคันนี้ซิ่งจัง รถคันนี้ซิ่ง โอ้ ปั่นเร็วมากชนค่ะลูกชนค่ะ ถ้าพี่ค่ะลูก พี่ อยู่ในหมู่บ้านใช่ไหมคะ โอ้โหแม่เริ่มเวียนหัวนะเพราะว่าพี่ปินปั่นเร็วมากเลยอะค่ะน้องๆ โอ้โหโอ้โหซิ่งมากซิ่งมากโอ้โหดีบสะใจมากโอ้โหระวังหกล้มระวังหกล้มครับผม โอ้โหโอ้โหโอ้โหระวังชนนะครับผม โอ้แม่เวียนหัวแม่ไม่ไหวแล้ว แม่สู้ไม่ไหว แม่สู้ไม่ไหวเลย โอ้โหโอ้โหโอ้โห สนุกสุดๆเลยใช่ไหม สุดๆเลย โอเคเปลี่ยนคันได้แม่จะขี่คันนี้ของปินกันนะ ขี่ได้ไหมขี่ได้ไหม ให้แม่ขี่คันไหนคะ
ให้แม่ขี่คันไหน
โอเคแล้วปินจะขี่คันไหน
คันนั้น
อ๋อโอเคอันนี้เป็นอีกคันนึงนะเป็นขาไถอันนี้จะเป็น4ล้อนะคะเหมาะกับเด็กเล็กๆนะเพราะว่าไม่หกล้ม ขี่ง่ายๆนะ อันปินไถมาลูกไถมาไถมาให้น้องๆดูหน่อยสิลูก อันนี้เหมาะกับเด็ก ประมาณสัก1 ขวบนิดๆนะคะ อันนี้ ไม่เป็นอันตราย เพราะว่าทรงตัวดีมาก มีล้อ4 ล้อ ไหนคันนี้อันตรายไหมคะ
อันตราย
คันนี้อันตรายไหม
อันตราย
อันตราย เอาพูดทีหนึ่งอันตรายไหม
อันตราย
อันตราย <laughs> คนอะไรพูดไม่ชัด
อันตราย
เหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ถอยถอยถอยอู้คันนี้เดินหน้าถอยหลังได้เหรอ โอ้โห โอ้โห ถอยหลังได้ด้วย
เฮ้ย
เดินหน้าก็ได้ด้วย
เฮ้ย
ไหนมีหอยด้วยเหรอคะ อ๋อ แม่เห็นแล้วค่ะ แม่เห็นแล้ว
เฮ้ย
ต่อไปแม่จะไปขี่คันสีเขียวของน้องปินก่อนนะ ไปขี่คันสีเขียวน้องปินได้ไหมคะ น้องปินปั่นเป็นนี่อย่างสีเขียวนะ ปั่นให้น้องๆดูหน่อยเร็ว น้องๆดูนะ พี่ปินจะปั่นสีเขียวให้ดูนะคะ โอ้โห ทิ้งทันที แล้วก็ขึ้นสีเขียวทันทีเลย พี่ปินจะขี่ให้ดูนะ เอ้าไม่ขี่เหรอ แม่ก็ขี่เองก็ได้ทั้งนั้นน่ะ ถ้าปินไม่ขี่แม่ขี่แล้วนะ แอน แอน มีคนหวงของมาแล้วครับ มีคนหวงของแล้วครับ แอน แข่งกันไหม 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 อ่ะงั้นปินก็มาขี่สิ
ทำไมขี่
ทำไมอะคะ อย่าขี่คันเล็กเหรอ อ๋อ พี่ปินขอไปขี่คันเล็กก่อนนะ จะขี่คันใหญ่ด้วย โอเค วันนี้พี่ปินรีวิวจักรยาน3 คันนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ เดี๋ยวพี่ปินมีรถเจ๋งๆอะไรอีกพี่ปินจะมารีวิวให้น้องๆดูนะคะฝากน้องๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆให้น้องปินด้วยนะ อ่ะกิ้งกิ้งให้ดูหน่อย กิ้ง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  ขอบคุณค่าด้วยลูก
ขอบคุณค่ะ
เก่งมาก